สวัสดีครับเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผม watraachsiih ครับ คลิปนี้ก็ เข้าสู่ EP ที่ 387 แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกัน นะครับลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบชมถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับขออนุญาตพร้อมโอนนะครับไม่มีเก็บปลายทาง นะครับเอาตามนี้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับมีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ วันนี้มาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็น ศิวลีนะครับเนื้อดำนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับวันนี้ นะครับนี่นะครับ นี่ครับองค์แรกนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ ลงกล้องนิดนึงนะครับนี่ นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพิมพ์ศิวลีนะครับ นะครับนี่นะครับ โฟกัสไม่ค่อยจะนั่นเลยนะพี่นะขอบตัดครับนี่ นะครับมีมวลสารนะครับ พิเศษมากเลยนะครับเนี่ยนี่ นะครับเพราะว่าชุดนี้หลวงปู่โต๊ะผมได้มา2องค์นะครับกับปิดตานะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ครับ มีเม็ดผงพุทธคุณครับเม็ดขาวนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมส่องให้ดู องค์นี้รู้สึกจะ องค์นี้ไม่มีเกศานะครับจะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นปิดตาเนี่ย เกศาเพียบเลยนะครับองค์นี้นะครับไม่ค่อยมีเกศานะครับนี่ครับ ศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ นะครับ โอเคนะพี่นะ นี่ครับ ศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับประดู่ฉิมพลีนะครับมาดูอีกองค์นึงนะพี่นะเป็นพิมพ์ปิดตานะครับ เนี่ยฮะได้มาเจ้าเดียวกันนะครับ นี่ครับ องค์นี้ดูก่อนนะพี่นะนี่ นะครับ นี่ฮะองค์นี้เกศา เพียบเลยนะพี่นะเดี๋ยวมาดูนะพี่นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมไล่ดูนี่ตรงนี้ก็มีนะเกศา ครับเดี๋ยวดูนะพี่เพราะว่าบางทีจำไม่ได้ว่าตรงไหนมั่งนะครับเดี๋ยว นี่ครับเกศาโผล่นะพี่นะนี่ นี่ฮะ นี่ฮะนะครับเกศา นะครับ นี่เกษานะครับ นี่เกษานะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูครับด้านข้างเกษาโผล่เต็มเลยนะครับ นะครับ นี่ฮะดูนะพี่นะนี่ เกษาครับนะครับ นี่ ดูฮะ ตรงนี้สุดยอดนะครับ นะครับ นี่เกษาครับ นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ปิดตานะครับ ได้มาคู่กับไอ้พิมพ์ศิวลีนะครับ นะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นะครับสององค์นี้ชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับนะครับ ได้มาเจ้าเดียวกันพร้อมกันนะครับ นะครับนี่ นะครับ ก็มีร่อนบ้างนะครับบ้านนะครับ โอเคนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญ หล่อ องค์นี้พิมพ์ไม่มีหูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์มีหูหรือเปล่าเจ้าของเดิมอาจจะตัดออกนะครับ ก็เป็นได้นะครับนี่ช่อตรงนี้นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์รุ่น2นะพี่นะ มีรอยบล็อกประกบนะครับนะครับ พิมพ์นี้จะเป็น รอยประกบนะครับ แล้วก็มีช่อนะครับนี่รอยช่อตรงนี้ชัดเจนนะครับ นี่มีรอยประกบนะพี่นะเป็นแม่พิมพ์ประกบนะครับนี่ นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่น2นะครับ นี่ฮะดูฮะ ผิวจะเป็นมะละนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ นะครับคาบตะกันหล่อนะครับนี่ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าหล่อองค์นี้ ถือว่าหล่อไม่สวยเท่าไหร่นะพี่นะนะครับ นะครับนี่ ดูเนื้อหาจัดจ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมตัดหูหรือเปล่านะพี่นะ จะมีหูกับไม่มีหูนะ แล้วแต่นะครับ นี่ พิมพ์บล็อกประกบแล้วตรงข้างล่างนี่จะเป็นช่อนะครับนี่ ช่อเดือยเทหล่อนะช่อชนวนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ช่อชัดเจนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็แต่งตะไบนะครับเห็น ขอบประกบ บางๆนะลายๆเนี่ยตรงนี้นะครับ นะครับแม่พิมพ์ประกบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธนะครับนี่เจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมใช้มานะพี่นะ ขอบขี้เหงื่อตะกันก็ตะกินขอบมั่งนะครับเนี่ยดูนะพี่นะนี่ นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ องค์นี้ไม่รู้ปีไหนนะพี่นะผมยังไม่แม่นปีนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ เจ้าของเดิมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมน่าจะเลี่ยม เนี่ยจับขอบนะฮะน้ำอาจจะเข้านะฮะ สนิมกินขอบนะครับนี่ ดูครับนะครับ นี่ฮะดูฮะขอบปิ้นอะไรธรรมชาตินะครับนี่ จับขอบนะครับ สนิมจะกินขอบเพราะว่าขอบนี่น้ำมันจะค้างนะ ครับบางทีเหงื่อเข้ามันก็ไหลไปจับขอบตรงขอบนะครับ นี่ฮะนะครับนี่ตรงขอบนะครับ นี่รอยนี้เป็นรอยเขยื่อนนะพี่นะเวลาเขาปั๊มพิมพ์จะเป็นเนี่ยรอยตรงเนี้ยนะครับขอบ แม่พิมพ์นะครับ แล้วเขาตัดมันจะตัดเขยื่อนนะก็ บล็อกมันจะเขยื่อนนะตามธรรมชาติบางทีพระโบราณเวลาเขาปั๊มบล็อกมันไม่ตรงนะครับ อาจจะมีการเขยื่อนนะครับนี่ นะครับ หลังพระพุทธนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หลังพระพุทธนะครับ นี่ดูขอบตัดโบราณนะพี่นะ นี่ฮะขอบตัดนะครับ ขอบตัดหยาบๆนะครับ พระโบราณขอบตัดจะหยาบไม่ละเอียดเหมือนสมัยใหม่นะ เป็นตามสมัยนะเพราะว่าพระยุคใหม่นี่จะ แม่ใบมีดตัดนี่จะเริ่มละเอียดแล้วแต่โบราณยุคประมาณนี้นะ จะหยาบๆหน่อยนึงนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเหรียญ พระพุทธเหรียญหลวงปู่เผือกหลังพระพุทธนะครับนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลังพระพุทธนะครับโอเค องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ น่าจะ ปี224 2494หรืออะไรเนี่ยนะจำไม่ผิดจำไม่แม่นนะพี่นะจำรู้สึกว่าจำประมาณนั้นแหละนะครับ นี่ เส้นวงแหวนเขาเรียกอะไร วงแหวนหรือเปล่านะครับวงเดือนวงเดือนนะครับวงแหวนวงเดือนนะครับนี่ นะครับเป็นพระอายุมีอายุค่อนข้างเก่าอยู่นะครับ เหรียญ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะปี24กว่าๆนี่แหละหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะฮะ ท่านน่าจะอยู่สระบุรีหรือเปล่าปราจีนบุรีนะประมาณนั้นแหละครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ นี่ฮะดูว่าขอบเป็นปิ้นนะครับดูว่าขอบเป็นปิ้นเป็นวงเดือนนะพี่นะ หลังเป็นวงเดือนนะครับนี่ นะครับ หลังเป็นวงเดือนนะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ นี่ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดนะครับพี่นะ ขอบตัดนะครับ ผิวหิ่งๆนะครับ แห้งนะครับ วงเดือนนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญ จังหวัด นครนายกนะครับ พระครูนนท์ วัด อะไรหนองโพมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเรียกเป็นเหรียญรุ่น2นะครับ หรือว่าเขาจะเรียกว่าแจกแม่ครัวมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่กระไหลเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับดูครับความสวยนะครับ ถือว่ายังพอสวยเลยแหละองค์นี้นะครับกระไหล เนี่ยดูครับ นะครับ เนี่ยฮะดูฮะความคมกระไหล ถ้าไฟมันจ้านะพี่นะถ้าไฟแบบไม่ค่อยจ้านี่ จะเห็นกระไหลเลยนะครับเนี่ยกระไหลนะครับ ดูฮะนะครับ นี่ครับ เนี่ยกระไหลดูกระไหลยังอยู่เลยนะครับ เหรียญพระครูนนท์นะครับ วัดหนองโพนครนายกนะครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่น2นะครับผมจำไม่ผิดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เหรียญรุ่นแรกมันเป็นห้าเหลี่ยมหรืออะไรนะเป็น คล้ายๆอะไรนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรเหมือนใบพัดเหมือนพัดอะไรเนี่ยนะครับรุ่นแรกอย่างนี้น่าจะเป็นรุ่น2แจกไมโครหรืออะไรเนี่ยนะครับ นี่ดูฮะ ผิวก็ไหลยังอยู่เลยนะพี่นะ สวยมากเลยนะครับตรงนี้ นี่ฮะดูตัวหนังสือยันเด้งๆนะครับนี่ นี่ฮะนะครับ นี่ฮะขอบตัดนะครับนี่ก็ไหลนะครับ เนี่ย นี่ตามข้างนี่ก็ไหลยังอยู่เลยนะครับนี่ นะครับนี่ดูนะพี่นะ เหรียญ หลวงพ่อนนท์พระครูนนท์อะไรเนี่ยนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นรุ่น2นะรุ่น2นั่นก็ยังน่าจะปี24กว่าๆมั้งนะครับ พระดีปีลึกนะครับนี่ นะครับ เหรียญพระครูนนท์นะครับ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็น เสือหลวงพ่อวงนะครับ นี่ครับ โลหะเก่าจัดจ้านนะครับมีตัวโค้ดตรงนี้นะครับ พระรุ่นนี้ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะพี่นะเขาว่ามีมันจะมีรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นเสือหล่อนะตรงนี้เป็นหล่อ นะครับ นอกนั้นจะเป็นปั๊มนะครับนี่ จะมีรุ่นหนึ่งผมจำไม่ได้มันเป็นรุ่นไหนนะครับ เป็นพระหล่อนะครับนี่เนื้อจัดจ้านนะสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับ นี่จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ นี่เป็นยันนะครับน่าจะเป็นยันนะ หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับ นะฮะ พ่อวงนะครับเนี่ยเสือหลวงพ่อวงนะครับ เนี่ยสภาพใช้หน่อยนะพี่นะ เนี่ยบล็อกประกบนะครับ นะครับนี่ นะครับนี่เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อนะ รุ่นนี้จะเป็นพระหล่อนะครับรู้สึกน่าจะเป็นรุ่นเดียวที่ว่าเป็นพระหล่อนะ ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นรุ่นเดียวหรือเปล่านะครับนอกนั้นจะเป็นพระปั๊มนะครับก็มีหลายรุ่นอยู่นะครับก็เล่นหาทุกรุ่นนะพี่นะ1 2 3 4 5 6ประมาณนี้แหละประมาณ6รุ่นมั้งนะครับ5รุ่น6รุ่นเนี่ยนะครับเสือหลวงพ่อวงนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะนะครับเกจิสายตะวันออกนะครับนี่ปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะนะครับองค์นี้ดูรอยนิ้วมือเนื้อว่านนะพี่นะเป็นว่านนะครับว่านคุกลักจุ่มลักนะครับนี่ดูนะพี่นะ ดูครับเป็นเนื้อว่านนะพี่นะดูจะเป็นว่านเนื้อเนี่ยแล้วจะมีจุ่มลักดูพี่ลักดูลัก ลักที่เขามาจุ่มนะดูฮะหนาแห้งนะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ นี่จะหลงเหลืออยู่นะครับเจ้าของเดิมน่าจะล้างหรือว่าหลุดลอกจากการใช้นะนี่แต่ว่าลักเดิมยังอยู่เลยนะครับ นี่นะพี่นะดูลักนะครับ ลักเดิมลักเก่านะครับ นี่ เนื้อจะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะว่านคุกลักนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ เนื้อพระจะเป็นเนื้อว่านนะครับ แห้งๆนะครับ เนี่ยลักตามซอกยังอยู่เลยนะครับเจ้าของอาจจะใช้แล้ว ล่อนออกไปนะครับ นี่ดูครับมีรอยนิ้วมือนะครับ เป็นเนื้อว่านครับนะครับ นี่ดูฮะดูลักเก่านะพี่นะนี่ ลักเดิมนะครับ ยังพออยู่นะครับนี่ ยังพอเห็นนะครับนี่ ลักนี่จะมีความเหนียวมันแน่นมากเลยนะฮะ ถ้าลงดีๆเนื้อพระผิวดีๆนี่จะเกาะติดแน่นเลยนะครับ นี่ตามซอกก็ยังพอเหลืออยู่นะครับนะครับ ปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะนะครับ น่าจะเป็นหนึ่ง ในเบญจภคีปิดตาห้าเสือเมืองชนนะครับ น่าจะใช่หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะว่า ท่านขึ้นชื่ออยู่นะครับ นี่ครับนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตา ปิดตาปิลันนะพี่นะค่อนข้างหายากองค์นี้นะครับนี่ดูฮะ องค์นี้มีกระเทาะตรงนี้หน่อยปลีแล้วกันเรียกว่าปลีนะครับนี่ เป็นพระลงกรุนะพี่นะปิดตา พระปิลันพิมพ์ปิดตานะเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับนี่ ครับดูฮะ นะครับคาบไข่คาบกูนะครับนี่ พระปิดตาปิลันนะครับนี่ ดูฮะเนื้อจะออกโซนดำโซนเทานะครับนี่ ดูฮะนี่ เป็นพระสองสมเด็จนะครับ พระปิลันท่านเนี่ยจะเป็น มี เรียกว่าน่าจะเป็นหลานของ มีศักดิ์เป็นหลานของสมเด็จโตนะเขาว่านะพระของท่านก็จะเรียกว่าเป็นพระสองสมเด็จนะครับ นี่ครับเพราะว่าท่านได้ผงของ สมเด็จโตมาด้วยนะครับ ในการมาสร้างพระของท่านเองนะครับ นี่ฮะดูฮะ ปิดตาพระปิลันนะครับนี่ ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะพี่นะพระดีปีลึกนะครับ นี่ นี่ฮะเนื้อนะครับตรงนี้ ระเบิดเดิมนะพี่นะอาจจะระเบิดในกลุ่นะครับ นี่ฮะ นะครับ ปิดตาปิลันนะครับโอเคผ่านไปชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับเป็นนางพญาฐานบัวนะครับเนื้อประหลอดนะพี่นะ องค์นี้ไม่รู้ที่นะพี่นะ เก่าแห้งนะครับ มีความเก่านะครับ องค์นี้ไม่รู้ที่จริงๆบอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าบางอย่างก็ไม่รู้จริงๆนะครับ บางอย่างไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับนี่ครับ นี่ครับไม่รู้ที่แล้วกันนะพี่นะนี่นางพญาฐานเปิดคล้ายแบบเป็นฐานบัวนะครับ เนื้อประหลอดนะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ นะครับพิมพ์เล็กหลังยันนะครับ นี่ฮะดูฮะหลังยันสภาพใช้หน่อยนะพี่นะ ด้านหลังน่าจะเขียนว่า8 ริ้วนะ ฉะเชิงเทรานั่นแหละนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ องค์นี้จำไม่ได้นะพี่นะ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะพี่นะคุ้นๆอยู่นะครับ จำไม่ได้นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่เนื้อย่นๆนะครับดูฮะ พระน่าจะเจ้าของเดิมน่าจะ ไม่แน่ใจจะเรียบใช้หรือเปล่านะน้ำตะกันเข้าเนี่ยครับ นะครับเนื้อจะอย่างนี้เลยนะครับผิวพระหล่อนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับนี่เป็นย่นนะครับแทงตะไบแทงช่ออยู่นะครับตะไบเดิมตรงนี้นะพี่หน้านี้ นะครับหล่อหลังยันนะครับ จำไม่ได้นะผมคุ้นๆอยู่นะครับเป็นพระหล่อนะครับ นี่ฮะ พระหล่อโบราณนะครับหลังยัน หลวงพ่อโบ้ยหลวงพ่อสวงหลวงพ่ออะไรอีกเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่นะ พ่อเงินมีหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ไม่รู้ที่จริงๆพี่นะแต่ว่าคุ้นๆอยู่นะครับโอเควันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจตรงไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปเดียวกันนะครับลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะและบรรดา FC ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ที่อุดหนุนเรื่อยมานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาต กล่าวคำว่า สวัสดีครับ